เฮ้ย ได้ไหม
นี่มาคู่เลยมาคู่กับเร็วเลย เล่นหลังสองคน เอาเลยนะ3ตัวบน4ตัวบน จ็อกกิ้งไว้จ็อกกิ้งไว้ จ็อกกิ้งไว้ จ็อกกิ้งไว้ ลุย3ตัวบนเดินเลย3ตัวบน
นี่หลัง2ตัว
ยี่ไม่ต้องมาไปยืนคู่ไปยืนคู่ เร็วเดิน
เก็บก็
อย่าฟาวอย่าฟาว ไอ้4ตัวบนยังเดินช้าอยู่เลย
เสร็จเป่าแล้วลูกนี้ซ้ายดิเป่า
เฮ้ย
ไม่ยอมยิงซ้าย ไม่ฟาวไม่ฟาวเร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อย ขออีกทีโอ้โห
เฮ้ยยังเงียบอยู่เลยเตรียมตัวอย่าให้บอลข้ามมาดิไอออโต้เป๋า เป๋าอย่าให้บอลข้ามมา เราเวล ยี่ไม่ต้องมา ยี่ไม่ต้องมา ให้ เล่นเซตใหม่ ช้าไปช้าไปเอาใหม่ ช้าไป ระวังบอลข้ามหัว เดิน สบุน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รู้ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินเดินประตูไปทิ้งต่อเฮ้ยไม่ต้องกดดันตัวเองเล่นเกมตามเกมปกติ เดิน กวินเดิน ไม่เป็นไรสกายได้ลูก นี่ ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเลยใจเย็น ใจเย็นดิใจเย็นดิ เดิน
เยี่ยมเวล
ให้
ให้ให้โตเรียกโตนี้ไปโตนี้ไป
สวย
หมุน
โอ้
จะล็อกไปไหนวะโต
ย
ระวังบอลข้ามหัวเป๋า
เอาใหม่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 
กาย กายที่พื้น เวลเวลเวล
เอา
ยีเร็วดิยี่
ได้
ดาวินก็ได้มาเวลก็ได้ดาวินดาวิน ดาวิน
โคตรแม่น ดีเวล โตัวนี้ไป ตัวมองนู่น
ให้ก่อนลูก
ดี
ข้างบน ไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ยี่ไม่มีใครกดดันเลยรีบไปไหนอะ
เฮ้ย สมาธิดิ ไป
หมุนไปเวลหมุนไปให้โตไป
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ไม่มีใครกดดันเลย
ให้แล้วไป ให้ก่อน
ให้ยากไปลูกเวล โตดี
ให้
ดี โตไป
หนึ่งหนึ่ง
เยี่ยมอย่างนั้นแหละลูกมีโอกาสต้องทำดีแล้วลูก
ระวังข้ามหัวยี่เอโอ สกาย
ไปเลยตรงนี้
สกาย เป๋าเป๋าเป๋าเทิร์นเลยเป๋าเทิร์นเทิร์น
ตัวเรียกเชิญ
ให้ เก็บบอลเล่นเร็วเก็บบอลเล่นเร็วไม่ช้าเร็ว เป๋าเป๋าไม่ต้องยิง
เป๋าเป๋าโต้ว่างแล้วเป๋าโต้ว่างแล้วนะ
ยี่ไม่ต้องขึ้นยี่
ไกลมากไปไปเลยให้สกายเล่น เป๋า
ยี่ นู่น
กายเล่นกายเล่นกายเล่น
มีสมาธิหน่อย
ยี่ไปดิยี่ไปดิ
ยี่ไปเลยลูกยี่เต็มเลยลูก
มีสมาธิหน่อย
รองเท้าเชือกลูก
เป๋ายี่ยี่ยี่กองหลังกองหลังคู่ ไม่ต้องไป
วางเลย
เป๋าเป๋าให้เป๋าเลยให้เป๋าเลยเป๋าอ่ะ
นั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
4 นาทีผ่าน4 นาทีผ่าน ลุกเตรียมตัวยืด เหลืออีก5 นาที ยี่กับเลโอยี่กับเลโออยู่คู่กันเลยสกาย
ใช่ใช่เป็นไงบ้าง
เป๋า
เป็นไงบ้างน้อง
เอาเวลเอาเวล
พี่โตยิงละ
เก็บเล่นคนเดียว
1-0ละตอนนี้ให้โตไปเวล
เดี๋ยวเราให้ลูกให้เราเคลื่อนให้เราเคลื่อน
หูยเวล โอ
เรียบร้อยโอ้
ย้โคตรเหนือ
ย
เฮ้ยแต่มาเร็ว
นั่นแหละไอ้โต้
อย่าห่าง ชิดกันหน่อย
ถึงเพื่อนจะไม่ให้ก็ยังมีตัววิ่งเข้าใจบ้าดาวิน
เข้าดี
ยังไงก็ต้องวิ่งไปก่อนจะได้มีทางจ่าย
เจอกันพรุ่งนี้ครับตรงนี้ เวล
เวลไม่เดินเวลไม่เดินเห็นไหม
ง่ายเลยเป๋า เป๋าถ่ายไปให้เดวินให้
ให้ลูกให้เป่าให้ก่อน
นั่นแหละ เดวิน เยี่ยม
อะไรยี่อยู่ไว้กับเลโอเลโอเลโอดูตัวบนไว้เลยยี่วางไว้
เรียบร้อยอือหือ
อย่าฟาวอย่าฟาว อย่าฟาว
ขึ้นก่อนนั่นแหละโต้ดีมากเอาสิ โอ้โห
ประตูดี
ว่า ฮัลโหลแม่ว่า ทำไม
ปล่อยลูกปล่อยเลย ขยับไม้ขยับไม้ขยับไม้เอ้ยอยากเห็นพาสวยๆอ่ะอยากเห็นพาสวยฮิวยี่ให้บอลเลยเข้าไปเลย ต่อระวังเอาเดินก่อนเอาเดินก่อนเดินก่อน ไปเร็วไปเลยพาได้สวย มาเวล เร็ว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 
เฮ้ย
เร็วอะไรลูกไป ออโต้ ออโต้ เร็ว คิวยี่คิวยี่คิวยี่มาเป๋าลงมาเล่นหลัง มาเล่นกลาง อะไรเล่นหน้า
ยี่ผูกเชือกไหม
เดวินปีกเดวินมาเล่นกลาง คู่สกาย อารันหน้าคู่กวิน
เอ้ยสกายยิง
กวินไปเล่นหน้าคู่สกายเลยกวินเล่นกลางคู่กับสกาย อารันเล่นหน้าคู่กับกวินเลยหน้าสองคนเลย เขากับเลนอยู่ไว้แค่นั้น
พี่ ได้มามันไม่ต้องรีบเลยอ่ะ ตัวเองรีบไปหมดเลยโล่งๆจับแต่งดีๆหัว คือจะทำอะไรก่อนจะยิงดูว่าเพื่อนว่างหรือเปล่า ดูไม่ใช่ว่ารีบลนอะไรก็ไม่รู้บางทีมันจับบอลได้ก่อนแต่งเนียนๆเลย ถ้ายังไม่มีใครมาแตะบอลจับแต่งเนียนๆแล้วยิงก็ได้ รีบลน ขอโทษคือบอกแล้วว่าให้เงยหน้ามองเงยหน้ามองก็จะเห็นทุกอย่างว่าเราควรรีบไม่รีบเข้าใจไหม
กลางใครมารับบอลสกายหรือเดวินจะมารับบอลหนึ่งคนใคร
เนี่ยพี่
ไปเดวินไปเดวิน
เห็นไหมมันไม่ต้องขึ้น
ไปเดวิน ไปเดวินตามไปเดวินขึ้นไปไปเลย ไม่เป็นไรมั่นใจเอาเลย สกายดาวินกับอารันเลย ดาวินตามไปดาวินตามไปดาวินตามไป ช้าเร็วลงเร็ว กาย สกายสกาย สกายมาบอล กายเทิร์น กายเล่นกายเล่นดีมากกวินกายเล่นกายเล่นนั่นแหละเห็นให้สวย
เฮ้ย บอล
เห็นเพื่อนไหมการเล่นร่วมมันน้อยไปเห็นไหมต่างคนต่างจะยิงเห็นไหมลูกนะครับ ระวัง มาลูกเปล่ามาไม่เป็นไรถอยมาเลยถอยมาเลย ดาวินมาเล่นกลางคนเดียวสกายปีกขวาไปเล่นปีกขวาสกายเล่นปีกขวา2 3 1ดาวินเล่นกลางเลย ดาวินเล่นปีกซ้าย อย่าฟาวอย่าฟาวนั่นแหละฟังไว้เฉยอย่าฟาว อย่าฟาวเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวไปพวกมัน
หัวหัว
ย้ายไปตัวกระเป๋าเดวิด
เมื่อกี้อะไรอ่ะ หลบบอลไง เล่นกลาง
โอโต้โอโต้ไปเล่นกระเป๋า
Come on, Harris, come on, Harris, more aggressive. Too easy, Harris.
เอ้ยไม่จ่ายบอลกันแล้วเป็นบอลเลี้ยงหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห
ร้านตรงหน้า ไปเลย เดี๋ยวเลโอ เล่นหลัง คิวยี่คู่กันเลย กาย1 1 1 1 1 1อะไรเลย1 1อะไรเก็บบอลให้ได้1 1
เขาเก็บโคตรตึง ไม่ได้หรอ
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน สวย เดินไม่ถอยกวิน
ไกล
อื้อหือนึกว่าจะโหม่งแล้ว เอาหมดเลย เดี๋ยว ข้างหน้า ด้วย โอเคไหมจะได้เล่นนะ ก่อนเลย โอเค โอเค
Edward, Eddie, Eddie, keeper. Hey, down. Eddie on the keeper.
สกายเอาให้ได้ ไปเลยไป
Work, Tim, work.
กวินเอากวินเอา โอเคกวินอารัน
Hey!
อาจารย์ กวินอารันออโต้ กวินอารันออโต้ เล่นขวา กวินไปเล่นปีกขวา ไปกวิน
ไปเกิน
เล่นกลางสกายเล่นกลางเยี่ยมเลย หมดเวลาแล้วไปกินน้ำเลย โอ้ลุงเข้าไงทำได้ไหม
ยี่รอเรียกบอลดิ เข้า เอ้าเข้าเฉย <laughs> ท่าไหนท่าไหนเปล่า
เอาเวล
ท่าไหนอย่างนี้เหรอ
กวินสกายสกายสกาย
เฮ้ย3 คนให้เสียกัน
กวินไปอยู่หลังเขา
Nice, Eddie. Hey,
ยืด
Here.
เล่นตรงไหนอ่ะ
Deep.
โอ๊ยอะไรเล่นอะไรอ่ะ
Harry, Harry.
โอ๊ยอะไรเล่นอะไร
ไปเล่นหน้าเลยเป่าเล่นหน้าด้วยไปเล่นหน้าด้วยไปป้าดาราได้ ลงเล่นเลยเล่นหน้าหมดเล่นหน้าเลย
ให้อลันยิงหน่อยให้อลันยิงหน่อย
เอาให้อลันยิงให้ได้
Radik, Radik, Radik.
เออให้อลันยิงให้ได้เบา
ได้เล่นมากับพื้นเลย เสิร์ฟลูกบอลเสิร์ฟ
โอ้ย
ๆอลันเอาหน่อย
นึกว่ากดแล้วเมื่อกี้นี้
เร็วเร็วเร็วพอแล้วมาเร็ววิ่งมาเลย
Radik, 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 here. Eddie, get in front of that vertical.
ไป
ฮะ2-0แล้วเฮ้ย3ดิ
Work, Radik. Come on, Radik.
ดีอลันดีอลันดี
ดาวินลองบ้างดาวินลองบ้างบอกเป๋าดาวินลอง
ไม่มีแล้ว
ดาวินให้ดาวิน
จบแล้ว
ลูกนึง
อ้าวโธ่
เอาไปลูกไป
ก็ถึงบอก
ก่อนจานดีมากก่อน
ตั้งแต่แมตช์ที่แล้ว
Penalty, penalty.
โอเคไปดาวิน
Oh,
เป๋าเป๋า
กินข้าวหน่อย กินข้าวแย่งสปาทุกคนบอกว่าขอบคุณครับ
ไปผู้ปกครองเร็วไปเลยเร็วผู้ปกครองเร็ว